วันนี้ Eing Eing ได้มีโอกาสติดตามพระท่านรองนายกรัฐมนตรีสุเทพเทือกสุบรรณมาร่วมกิจกรรมโครงการดีๆอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยก็ว่าได้นะคะ เกาะพะลวยนับว่าเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลแต่เพราะด้วยประเทศไทยของเรามีพระมหากษัตริย์ที่ทรงเปี่ยมล้นไปด้วยเมตตาข้ามน้ำข้ามทะเลมาเยี่ยมเยียนประสบนิกรจึงนับได้ว่าสถานที่แห่งนี้แม้จะอยู่ห่างไกลแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไกลกว่าพระเนตรของพระองค์ท่านและในปี 2554 อันเป็นปีมหามงคลกระทรวงพลังงานได้จัดทำโครงการรวมพลังทำความดีถวายพ่อเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554
มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาทำหน้าที่เป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการ เกาะ พลังงานสะอาดผมปลื้มใจ ผมดีใจ ที่ได้เห็นความรักความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจ ของพี่น้องชาวเกาะพะลวย และผู้แทนจากส่วนราชการต่างๆผมมั่นใจว่าเกาะพะลวยมีศักยภาพที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกในอนาคต ด้วยการประคับประคองของกระทรวงพลังงานทำให้มีความคาดหวังได้ว่าแม้จะเป็นเกาะที่ใช้พลังงานสะอาดแต่จะมีพลังงานสะอาดที่มากพอสำหรับ ความสุขความสบายของพี่น้องประชาชนชาวเกาะแห่งนี้ อย่างยั่งยืนในอนาคต
พิธีเปิดที่จัดขึ้นได้รับความสนใจและมีผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานหลายท่านอาทินายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีและที่ปรึกษาอำนวยการการจัดงาน นายนอคุณสิทธิพงศ์ปลัดกระทรวงพลังงานนายไกรฤทธิ์นิลคูหาอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานผู้บัญชาการฐานทัพเรือภาค 2 หน่วยงานจากรัฐวิสาหกิจเอกชนและชาวเกาะพะลวยทุกท่านที่มาร่วมยินดีในโอกาสนี้ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่เกาะพะลวยจะสามารถช่วยจุดประกายให้ชุมชนอื่นๆมีความสนใจที่จะดำเนินโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนของตนเองอย่างเช่นที่ชาวเกาะพะลวยซึ่งหลังจากนี้ Eing Eing ก็คิดว่าพวกเขาคงจะกลายเป็นประชากรที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและมีความสุขในวิถีชีวิตแบบพอเพียงและยั่งยืนตามพระราชดำริแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างสมบูรณ์แบบ